บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
แต่จุดหมายปลายทางของใจ ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยากไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้
จะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เหลือเกินสักวันจะ เป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไขว่คว้าเอามาได้ใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาจากใจฝันฉันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
สวัสดีครับ
โห
วันนี้แบบว่ามากันเยอะมากเลยนะครับผม
ยอดเลย
เอมน้ำมาเยอะมาก
เยอะจริง
วันนี้เรามาคอนเสิร์ตใครครับผม
เหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยเหมือนขึ้นคอนเสิร์ต
ขอบคุณนะครับที่เอมน้ำพาพวกเรามาขึ้นคอนเสิร์ตในวันนี้นะฮะ ขอบคุณจริงๆนะครับผมจากใจเลยนะ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มานะแฟนคลับพวกเรา เอ เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนนะครับก็เตรียมโชว์มา
พิเศษมาก
พิเศษมากๆเลยสำหรับทุกๆคนที่มาวันนี้นะอ่านะครับผมโชว์เป็นอะไรคะเอม
อะไรนะคะเราบอกไม่ได้ค่ะ
อ่า
ให้ขอเสียงคนอยากดูโชว์หน่อยแล้ว เรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะมาเป็นคู่คู่นะคะ
แล้วแล้วมีใครขี้ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีใครขี้นะ
อะไรนะคะแม็ก
ไม่มีใครขี้ใช่ไหม
มีแค่เพลงคู่ไม่มีเพลงขี้เออเนี่ยยังอีกเนี่ย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผม
คู่แรกเนี่ยมันไม่เรียกว่าคู่จิ้นเนี่ยดิ
มันเรียกว่า
มันเรียกว่าอะไร
คู่จริง
แล้วคู่ไหนคู่ไหนไหนขอ
คู่ใครคู่ใครคู่จริงคู่ใคร
คู่จริง
คู่เดียวอ่ะ
เออ
มีผงชูรสมาด้วยเหรอพี่
ได้
ไอ้โนโมโตะคืออะไร